สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุบูโทนะครับ มื้อนี้มาพอกันยังมาแรงคือเก่า สิมื้อนี้สิลาบนี่ นี่เลือดครับลาบใส่เลือดเลย เนื้อกระบี หอมป้อม อันนี้กับเนื้อครับกับสามสิบกีบ จังมากินน้ำกันนะครับผม
สี่ห้าหก
แล้วได้พี่น้องบานนี่เพี้ยก้อย ผัก มากินน้ำกันได้อพี่น้องบานนี่มากินข้าวแลงน้ำกันครับผม ข้าวกับลาบงัว นี่นี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่งมาทอนเลยครับผม เฮ้ยซีมึงเด้อ เฮ้ยซีมึง โอ้ ข้าวเหนียวไหนคือเหนียวแต่ว่า เหนียวแห้งอีสมซื่อดี
จัดไปอย่าให้เสีย
อืม เฮ้ย จับจับจับ
สุดยอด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  สุดยอด
เข้าไปเข้าไป
สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
โอ้ ใส่พี่น้องครับอันลาบงัว ใส่บักแคน หอม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่ครับผม แดงจึงกึงมีหอดลูกโดด มาครับผมมา มากินน้ำกันนะครับผมกินข้าวแลงน้ำกัน ลาบงัวลาบงัวอยู่ อยู่เมืองนอกก็ได้แต่ว่าลาบงัวบ้านเฮานั่นล่ะ ลาบงัวไทย ซื้อมาจากร้านไทย
ต้นตำรับ ต้นตำรับมาจากเมืองเหนือ เห็นบ่ต้นตำรับมาจากเมืองเหนือ
อืม จะต้นลำดับอืมพอคั่วมาจะ
เมืองเหนือเมืองเหนือ
ภาคเหนือ ใส่หมักแคน
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดจังหวัดน่าน
น่าน ว่าแล้ว
น่าน ว่าแล้ว
น่านเป็นหนึ่งของจังหวัดประเทศไทย
อืม พอคั่วมาแต่จังหวัดน่านเทั้งพอคั่วเทั้งพอนายพราน มันแทงน่าน
แซ่บอีหลีว่ะ
แซ่บอยู่ครับ มัน มันหอมหมักแคน นำ กันผู้ใดอั่นเคยกินหมักแคนนะครับก็สิหอมอยู่ อืมแซ่บ
ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดค่อยเฮ็ดไป
ตอนนี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำกันครับผม ลาบงัว ข้าวเหนียวทอดข้าวเหนียวบ้านเฮา ข้าวเหนียวมาไทยบ่ครับ ซื้อมา
แซ่บอีหลีว่ะ
ร้านไทย ใส่เยอะ
แซ่บอีหลี
ใส่เยอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ข้อยก็บ่เคยกินนี่ข้อยมากินนี่
นี่ลาบ ซกเล็กฟันเฮา พริกหน่วยไหมพริกหน่วยใส่เลย พี่
บ่เคยกินนี่
ฮะ
ข้อยบ่เคยกินเนี่ย
อืมครับพี่
ข้อยบ่เคยกินน้อยนะข้อยกินหลายนะ
เนาะ
ไม่กิน
อืม
แซ่บอยู่นี่
เออ ดูนิดนึงครับผม
อืมเหมือนวันปอบไปเลย
ดูตัวเมื่อกี้นิดนึงแซ่บอยู่ ครับ ครับงัว
วันปอบไม่หาบ้าง
อืม บ่ปอดเอาพี่กินรสคุยตับ
วันปอบไม่หาบ้างเต็มอะ
โอ้นี่ตับ
เต็มมือ
นี่ บิ๊กน้อยเข้าไป
โอ้วันปอบไม่หาบัน ตายแล้วกูอะ
เอ็นฮอลผ้าพี่น้องฮอลผ้า เอาเลย อืม กินหอบานเงา เฮ้ยคือว่าเป็นแบบว่า คืออยู่บ้านเฮาเลย มีผักโหระพามีกะหล่ำมี มีบี ผม
ขาดแต่เพี้ย
ขาดแต่เพียนะครับเพียบ่มี แต่ว่าก็ ใส่น้ำจิ้ม
ขอ
บีน้ำงัว น้ำจิ้มงัวครับ
ขอความสามารถก่อน
ซื้อมา
ขอความสามารถก่อน
อืมเฮามาเฮ็ดแทนบีแทนนี่แทน แทนเพียได้อยู่ แซ่บอยู่ครับ
อืม